เขามีประตูกั้นบางที่ไม่มี
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาไม่มีเลยแต่ว่าเขาทำเฉพาะบางสถานีที่มีผู้โดยสารจำนวนเยอะเท่านั้น
อืม
ไม่เหมือนของ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที จะทำทุกสถานี
อ๋อ
ซึ่งตามหลังเขาไม่ควรจะมีทุกสถานีแต่เขา เขาบอกท่านทยอยทำนะฮะ หลายอย่างก็เพิ่งจะมาทยอยทำอย่างเช่นลิฟต์อย่างเงี้ยฮะลิฟต์ก็เพิ่งมาทำ บี ที เอส เขาก็ทำอะไรที่ช้าคนอื่นอยู่เสมอแต่ค่าบริการนี่จะแพงกว่าคนอื่น ก็คือ สวัสดิการสวัสดิภาพของของผู้ใช้เนี่ยมาทีหลังอะไรเนี่ยจะตามมาช้าแต่ราคาเนี่ยจะพุ่งไปก่อนชาวบ้านเสมอเนี่ยฮะ บี ที เอส ก็จะ เป็นขนส่งมวลชน
เคยมีโครงการสมัยนายกยิ่งลักษณ์อะว่าที่รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนิวมองโครงการนั้นว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ที่ทำประมาณนี้ ซึ่งตามจริงมันก็จะเป็นไปได้เพราะว่าตอนนั้นมันกำลังจะหมดสัญญาใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าไอ้ก่อนที่จะหมดสัญญาเนี่ยก็คือ ผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็คือสุขุมพันธ์บริพัตรซึ่งก็เงี้ยนำมาจากพรรคตรงฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย
อืม
ก็ก็ต่อสัญญาให้ต่อก็แน่นอนแล้วเป็นการสกัด เป็นการสกัดการซึ่งมันก็แปลกตรงที่ว่า รถไฟฟ้าทั้งทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นของหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดซึ่งตอนนั้นรัฐบาลมีแผนจะทำอยู่แล้วเพราะมันกำลังหมดสัญญาเขาเรียก
อืม
บี โอ ไอ ใช่ไหมฮะ ที่ว่าให้เอกชนสร้าง operate แล้วก็แต่ก็แล้วก็ transfer คือต้องเปลี่ยนไปแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า ไอ้ตรงส่วนแรกที่สร้างมาเสร็จตั้งแต่ปีสี่สองเนี่ยมันก็ยังเป็นของบริษัทเดิมเขาอยู่ แล้วก็เขาก็ได้สัมปทานต่อไปเรื่อยๆโดยที่ก็คนที่ต่อให้ก็คือสุขุมพันธ์ผู้ว่าคนดีของของคนกรุงเทพมาก่อนเขาอะนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยล่าสุดคือช่วงตุลาเนี่ยจะมีรถเมล์หลายสายที่วิ่งมาจากรังสิตมั่งหรือวิ่งมาจากชานเมืองสมุทรปราการมั่งถูกยกเลิกแล้ว นิวมองว่าขนส่งมวลชนที่ถูกยกเลิกนี้ จะสร้างปัญหาให้ประชาชนยังไง
ยกเลิกการให้บริการของขสมกเพื่อที่ให้ไปให้บริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งบริษัทนี้ก็ก็ถูกแล้วก็ก็ถูกมองว่าเป็นบริษัทที่หัวมาจากของที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีคมนาคม นะฮะโดยที่ทั้งจริงๆแล้วเนี่ยขสมกเคยเป็นผู้ให้บริการที่มีความพร้อมอยู่แล้วแต่ปัจจุบันนี้คือจะให้เอกชนที่มีความพร้อม
อืม
นะแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าปฏิรูปและสร้างความสับสนมันค่อยๆแกะไปทีละสายได้ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องต้องทำทั้งวางไอ้ไอ้ที่ควรจะทำก็คือการเปลี่ยนรถเมล์ใหม่ทั้งหมดการทำโครงสร้างป้ายรถเมล์ใหม่
อืม
โครงสร้างที่จอดรถรถเมล์โดยเฉพาะรถเมล์ที่ที่รถเมล์ขาดระยะตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่อู่รถเมล์กับกับที่เติมน้ำมันที่เติมไฟฟ้าอะไรเงี้ยควรจะไปแก้ตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะไปไอ้ส่วนเรื่องสายเนี่ยผมว่ามันมันมาคลี่คลายเป็นเป็นเป็นสายสายได้ในสายที่ซ้อนกัน แล้วบางทีเขาไม่
ไปนิวไปอยู่ตรงประตู
แล้วบางทีเขาไม่เข้าใจว่าไอ้การที่รถเมล์มันมาออกันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยมันคือความซับซ้อนไม่ใช่คือรถเมล์มันต่างคนต่างมาจากแต่ละที่ใช่ไหมมันจะมาเจอที่เดียวกันอย่างนั้นเนี่ย แล้วจะให้เอกชนไปทำเอกชนจะไปรับภาระในรถเมล์ในเส้นทางที่มันไม่มีคนเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วเขาก็ต้องอย่างตัวอย่างรถเมล์สายยี่สิบเก้าเนี่ยมันก็คือการพูดตรงๆ ไอ้ที่เขาจะต้องเปลี่ยนเส้นทางมาใหม่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนมาตั้งแต่วันที่เขารับสัมปทานปีหกสามแล้ว
อืม
แต่ต้องยอมรับที่ผ่านมาเขาก็ลักไก่วิ่งวิ่งเส้นทางเดิมของสายยี่สิบเก้าจนวันนึงมันมีคนไปฟ้อง
อืม
ซึ่งก็เป็นบริษัทรถเมล์แห่งหนึ่งในในในจังหวัดปทุมธานี
สถานีต่อไป สนามเป้า
ไปฟ้องเขานะฮะว่าไม่วิ่งตามสัมปทานแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกรมกรมขนส่งทางบกเองเนี่ยที่ที่ที่กำลังถูกกำลังเปลี่ยนตัวให้เป็นผู้ควบคุม
Next station สนามเป้า
ระบบรถเมล์ทั้งหมดแทนขสมกเนี่ยกลับไม่รู้เรื่องก็ปล่อยให้เอกชนเนี่ยวิ่งตามนอกสัมปทานไป
อืม
นะฮะซึ่งแล้วก็ไปแก้จนแบบไปแก้ตามแผนของ ที ดี อาร์ ไอ ซึ่ง ที ดี อาร์ ไอ ก็คิดว่ามันไม่ทับซ้อนกันแล้วให้คนตอบเป็นทอดๆแต่ลืมไปว่าระบบตั๋วก็ยังระบบตั๋วร่วมก็ยังไม่มีร่วมกันทั้งระบบมันยังมีแค่ของขสมกอย่างเดียวเนี่ยฮะมันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นเดินทางก็ไม่สะดวกขึ้นค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นอีก
อืม อืม
นะฮะ
อืม
ก็เป็นการเขาเรียกเป็นการปฏิรูปที่ปฏิรูปปฏิรั่วกันไปนะฮะ ก็ยิ่งยิ่งทำแล้วยิ่งเละฮะผมกล้าพูดเลยโครงการนี้ก็ควรที่จะหยุดโครงการนี้ไปก่อนคืออย่างแรกคือไปแก้พวกโครงสร้าง
สนามเป้า
อ่าทั้งตัวรถเมล์เองตัวป้ายรถเมล์ตัว อะไรแล้ว อู่อะไรพวกนั้นก่อนแล้วเส้นทางมันค่อยๆมาคลี่ เป็นทีละจุดทีละเส้นทางได้นะแต่ปัญหาคืออยากได้หน้าอยากได้ผลงานนะครับความความอยากได้หน้าของรัฐมนตรีเนี่ย
อืม อืม อืม
นะแล้วคิดว่าการที่คนได้รถเมล์ไฟฟ้าแล้วคนก็พอใจแต่กลายเป็นว่ารถเมล์ไฟฟ้าเนี่ย ต้นทุนมันถูกกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้น้ำมันแบบเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมแล้วเนี่ยแต่ค่าโดยสารก้าวกระโดด เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่ใช้ถ้าเดินทางคนส่วนใหญ่เดินทางระหว่างสี่ถึงสิบหกกิโล ก็จะเป็นค่าระยะทางที่ยี่สิบบาทซึ่งค่าเดินค่าค่าโดยสารเมล์พื้นฐานมันไม่ควรจะอยู่ที่ยี่สิบบาทขนาดนั้น
อืม
นะฮะเมื่อก่อนยี่สิบบาทนี่คือระยะไกลไปแล้วระยะเกินกว่ายี่สิบ ยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปถึงจะเสียยี่สิบบาทที่วันนี้จะเสียอยู่ที่สี่ถึงสิบหกกิโลเมตร นะกลายว่าถ้าถ้าให้เอกชนรับสัมปทานไปแล้วแล้วประชาชนต้องแบกรับภาระผมว่ายอมให้ขสมกทำเหมือนเดิมดีกว่าแล้วแค่ปรับโครงสร้างปรับตัวรถของขสมกเท่านั้นดีกว่าแต่แต่ว่าอย่างว่าเขาก็เตรียมบริษัทมารองรับไว้อยู่แล้วฮะ
อืม
เขาก็ต้องการเห็นว่าเหมือนจะบีบทางอ้อมให้เราต้องไปขึ้นรถเมล์ของเขาอะฮะ แล้วเขาก็เอาสัมปทานร่วมไปเลยทีเดียวเจ็ดสิบเจ็ดอันนะแล้วแล้วก็แล้วก็เอาเอาให้เส้นทางขายดีของขสมกไปแล้วยี่สิบยี่สิบเส้นทางอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะและนิวคิดว่าเมื่อไหร่ต่างจังหวัดจะมีโอกาสมีจำนวนรถเมล์มากๆมากกว่าที่เป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ต้องเรียกว่าต้องบางบางจังหวัดก็แทบไม่มีนะอย่างประเทศไทยมีปัญหาที่ว่าการเป็นว่าประเทศที่มีประเทศไทยมีระบบขนส่งมวลชนจริงๆเนี่ยก็แค่เขาเรียกว่ากรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะฮะปริมณฑลในบางจุดก็ยังไม่มีกรุงเทพบางจุดเองก็ยังลำบากนะผมคิดว่า
อืม
มันต้องแก้กันที่กฎหมายเพราะกฎหมายที่ผ่านมาไม่ไม่อนุญาตให้ท้องถิ่นทำตัวระบบขนส่งมวลชน เองเนี่ยอย่างเต็มที่นะยังปล่อยให้
อืม
อยู่ที่ภายใต้การกำกับดูแลของขนส่งทางบก
อ
ซึ่งขนส่งทางบืก
ม
ภาระหน้าที่ก็เยอะอยู่แล้วไหนทั้งจะต่อทะเบียนต่อป้ายภาษี
โอ้
แล้วพอเขาต้องมามามาเล่นบทเป็นคนคุม แค่ operator ใช่ไหมครับภาษาอังกฤษ operator operator public transport เนี่ยมันหรือควบคุมกำกับดูแลขนส่งมวลชนเนี่ยเขาก็ไปเขาก็ไปไม่ถูกเพราะหนึ่งเขาไม่มีกฎเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีทรัพยากรจะมา handle ได้ขนาดนั้น
อ
มันืก็มันก็อย่างตัวอย่างที่ผมเห็นเนี่ยมันก็ดังนั้นเนี่ยอย่างสายยี่สิบเก้าเนี่ยสุดท้ายเป็นไปตามสัมปทานที่
ม
ขนส่งทางบกบอกแต่มันไม่เป็นไปตาม ความต้องการของผู้โดยสารนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ต้องกระจายอำนาจคือประเทศไทยต้องกลับมาตั้งหลักใหม่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมันขึ้นอยู่ที่ปัญหากฎหมายการกระจายอำนาจมันกำหนดแค่ว่า ท้องถิ่นต้องทำอะไรบ้าง มันต้องเปลี่ยนใหม่คือแค่กำหนดแค่ข้อห้ามห้ามทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ข้อห้ามมันต้องมีให้น้อยแล้วให้เขาทำได้มากที่สุดแต่ปัญหาคือเราไปกำหนดแค่หน้าที่ให้เขาเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับว่าได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ไปทำทั้งทั้งที่เขามาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วผมว่าเราไปแก้ตรงนั้นที่ถึงจะทำให้
อืม
อะไรหลายอย่างในประเทศไทยมันจะเข้ารูปเข้ารอยไปทำอะไรได้เต็มร้อยเพราะว่าท้องถิ่นก็ทำได้เท่าที่กฎหมายกำหนด นะอันนี้ยังไม่นับเรื่องรถเมล์มันมีหลายปัญหาหลายเรื่องเพราะว่ามันเป็นปัญหารอยต่อกันระหว่างกฎหมายกฎหมายกฎหมายที่ให้อำนาจหน่วยงานส่วนภูมิภาค ใช่ไหมฮะไอ้ส่วนส่วนกลางแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นมันยังไม่ลงรอยกัน
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับนิวต่อไปขยับขึ้น นิวขอโทษ
อ่ะ อันนั้นขึ้นรถก่อนไหมอ่า
อ่ะไป นิวคะแล้วอย่างเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างต่างจังหวัดบางจังหวัดเขาเริ่มที่จะทำรถไฟฟ้าของเขาเองแล้วอะ
คือหนึ่งผมว่าคือถ้าเขาทำเองแล้วเนี่ยเขาต้อง ต้องอาศัยการลงทุนจากเอกชนซึ่งเอกชนเองผมว่า ซึ่งมันยังไม่มีความไอ้มันเป็นแผนมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วเนี่ยหลายที่บอกจะทำแล้วทำไม่ได้ แล้วเรื่องเองรัฐบาลก็ไม่เอื้ออำนวยความสะดวกให้ขนาดนั้นนะมันก็เลยเป็นแค่ ผมยังไม่เห็นจังหวัดไหนทำได้จริงจังเลยมันเป็นแค่แผนที่ลอยมากมันยังไม่มีแผนที่จะทำได้จริงจังสักทีนึง นะฮะเพราะหนึ่งรัฐบาลเองไม่ที่จะลงทุน ให้อำนาจท้องถิ่นไหมก็ไม่ให้ พอเอกชนจะทำเอกชนก็จะไปเจอข้อจำกัดหลายอย่างใช่ไหมฮะจะลงทุนร่วมกันของเมืองแค่จะเวนคืนถนนก็ต้องเจอทั้งถนนของท้องถิ่นถนนของกรมทางหลวงถนนต่างจังหวัดเจอ เจอกรมทางหลวงชนบทไปอีกเนี่ยมัน ความที่ซ้อนกันของกระบวนการเนี่ยผมว่า มันจะกลายเป็นปัญหาแล้ว และเอกชนจะลงเองก็ลงไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องไปกับการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประสานงานการเวนคืนที่แค่ประสานงานกันแค่สามสี่หน่วยระหว่างหน่วยงานของรัฐบาลกลางอย่าง กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทท้องถิ่น นะฮะ
ค่ะ
อีกไปแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นผมกล้าพูดเลยรถไฟฟ้าแค่ต่างจังหวัดเนี่ย ภายในสิบปีนี้ก็ไม่เห็นนะถ้าถ้ากฎหมายเกี่ยวกับการกระจายอำนาจมันยังไม่ยังเป็นเหมือนเดิมมันเป็นเหมือนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเงี้ยไม่ครับ
ค่ะแล้วนิวมองสมมุติถ้าเราได้พรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยอ่ะอย่างอย่างสมมุติว่าเป็นเพื่อไทยก็แล้วกันเป็นแกนนำรัฐบาลนิวคิดว่า เอ่อปัญหาที่สมัยรัฐบาลประยุทธ์สร้างไว้มันเยอะและคิดว่าเพื่อไทยจะแก้ไขและทำอะไรใหม่ๆได้คะ
ผมผมก็ สมัยก่อนเขามีสี่ปีซ่อมสี่ปีสร้างใช่ไหมผมว่าตอนนี้ก็เป็นแค่ปีเดียวสร้างอีกสามปีเอ้ยปีเดียวซ่อมสามปีสร้างแล้วต้องซ่อมภายในเวลารวดเร็ว
อืม
เพราะว่าแปดปีมันก็เรื้อรังมาเยอะเหมือนกันนะผมก็ ทำอะไรใหม่ๆได้แต่ก็ แต่ผมว่าอุปสรรคมันมีไว้ให้เราแก้ไขนะอย่าไปคิดว่าเป็นเป็นเป็นทางตันนะทำไงนะฮะผมคิดว่า หนึ่งตอนนี้ด้วยความที่ ในเมื่อเราไม่ได้อยู่ในในกลไกของอำนาจเรายังไม่รู้ว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆมันยังไงเราอาจจะมองแค่ภาพภาพรวมนะฮะ แล้วก็ต้องผลักดันเรื่องของการ แก้กฎหมายการปฏิการการกระจายอำนาจจริงจัง นะฮะ อันนี้บอกว่าตรงนี้ แล้ว
แล้ว นิวมองว่าม็อบลงถนนยังควรมีต่อไปหรือยังไงคะ
ถ้าถามความเห็นเรื่องนี้ก็ลำบากหน่อยนะเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งของประชาชนที่จะทำนะผมว่าไม่ มันก็เป็นสิทธิ์ในการแสดงออกทางความคิดเห็นของประชาชนได้นะแต่ว่า แต่ว่ารัฐบาลเนี่ย มันมีรัฐบาลประเทศไหนที่ มันสร้างเงื่อนไขให้ประชาชนอยากลงถนนตลอดเวลานี่ก็คิดต้องคิดแล้วนะครับต้องคิดเป็นตีตัวรัฐบาลแล้วจะมาโทษ ประชาชนประชาชนมีไม่เรียกว่ามีเครื่องมืออย่างเดียวที่จะต่อรองกับอำนาจรัฐได้ก็มีแค่มือมีแค่ตีนที่จะเดินไปลงถนนเท่านั้น นะฮะดังนั้นผมคิดว่า รัฐบาล การทำแบบมีสิทธิ์เลือกจะทำต่อไปได้นะฮะแล้วก็ แต่ผมคิดว่า บางครั้งเองเนี่ยนะถ้าถ้าการลงถนน ก็ต้องหาจังหวะกันนะฮะบางทีถ้าลงกันหลายครั้งนานไปอาจมันอาจจะสร้างความเหนื่อยล้าให้กับมวลชนหรือเปล่าอาจจะต้องมีช่วงจังหวะเว้นอันนี้ไม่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 อยากจะก้าวล่วงเพราะเพราะแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็มีแนวทางการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกันแต่ผมก็ยืนยันว่าการลงถนนการการชุมนุมประท้วงมันคือเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งของภาคประชาชน
ค่ะแล้ววันนี้ที่นิวมาเนี่ยเป็นลักษณะแฟลชม็อบของคุณสมบัติเนี่ยนิวมองว่าครั้งที่สองนี้และครั้งที่หนึ่งที่นิวก็มาร่วมเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นการแสดงออกที่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีราคาต้นทุน อะไรที่สูงแต่ละคนก็มาแสดงพลังแสดงจุดยืนของของแต่ละคนขึ้นไปนะครับแล้วก็ แล้วก็มันก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไรกฎหมายเพราะเราก็มาในฐานะผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับแล้วผมก็เป็นกิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้มาชุมนุมได้นะฮะก็ดีครับมีกิจกรรมหลายรูปแบบหลายอย่างเอาไว้ให้อย่างน้อยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะไว้ยืนยันต่อกร นะครับกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม ตลอด ในการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์แฟลชม็อบอย่างเงี้ยมันมันก็คืออย่างน้อยมันก็ทำให้คนเห็นว่า บ้านเมืองเรามันขับเคลื่อนด้วยผู้มีอำนาจที่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตยตามหลักรัฐธรรมนูญนะฮะเราเรายังมีพวกเรานะครับที่ยังยังเลือกที่จะยืนหยัดเลือกที่จะออกมา ต่อสู้ด้วยวิถีทางต่างๆรูปแบบกันไปบนแนวทางของ การไม่ใช้ความรุนแรงและการใช้สันติวิธีนะฮะ
ค่ะ
มันมันคืออะไรที่ง่ายที่สุดจะจะให้เราจะให้เราหลับหูหลับตาปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปตามยถากรรมตามเพราะว่าเราก็คงทำไม่ได้ แต่จะให้เราลุกขึ้นไปเปลี่ยนภายในวันเดียวเราก็ทำไม่ได้แต่สิ่งนี้คือเราจะต้องคอยบอกทักท้องกับผู้คนในสังคมว่าเราจะปล่อยให้ ในสภาวะการแบบนี้ในเรื่องทุเรศทุรังที่มันเกิดมาแปดปีนี้มันจะเกิดต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า นะครับเราจะปล่อยให้ประเทศเราต้องเสียโอกาสกับคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์แล้วคนที่ทำอะไรที่ไม่เป็น ปกครองบ้านเมืองแต่ทำอะไรเหมือนคนไม่มีปี่ไม่มีแปรอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ต้องเราก็เป็นหน้าที่ที่ส่งเสียงสะท้อนกลับไปที่สังคมอะฮะ ว่าคนในสังคมจะเอาแบบนี้ไหมแต่เราไม่เอาแต่เราเราเราสะท้อนเรารีเฟล็ก เราเรานำประเด็นออกมาให้ให้ประชาชนได้เห็นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนจะจะยอมรับจะต่อต้านหรือจะจะมีส่วนร่วมยังไงการมีส่วนร่วมกับการเคลื่อนไหวมีทุกอย่างแต่อย่างน้อย ก็ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวอย่างพวกเราเนี่ยมันก็ทำให้คนกลุ่มนี้นะที่เราจะบอกว่ามันหน้าด้านหน้าทนยังไงก็แต่มันก็ทำอะไรที่ ระยำตำบอนที่ไม่ทุรังใจไปได้มากไม่ได้มากกว่านี้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ผมว่าเราเราเราได้ครับเราไม่เสีย อย่างน้อยเราเรามั่นอย่างน้อยเนี่ย นะฮะ แว่นตาดำใครหล่นครับเนี่ย อ๋อ อย่างน้อยเนี่ยมันมันก็เป็น อะไรที่การันตีอย่างหนึ่งว่า ว่า พวกเนี้ยพวกรัฐบาลพวกเนี้ย มันจะ มีความหน้าด้านน้อยลงอ่ะเพื่อที่จะไม่พาประเทศเราลงไปเหวไปมากกว่านี้อันนี้ก็เป็นเหมือนเราเป็นฝ่ายที่ดึงกลับมา เรากำลังต่อสู้กับคนที่กำลังพาประเทศเราเดินหน้าลงคลองไม่ใช่ถอยหลังนะฮะอันนี้ต้องเรียกว่าเดินหน้า เราก็ต้องมีหน้าที่ชักกระเยอะกันมา เราอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่อย่างน้อยมันก็คุ้มที่ มันยังห่างๆจากเหวทำให้ประเทศเราห่างจากเหวมาระดับหนึ่งอย่าอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำมันเสียเปล่าฮะอย่า อย่างน้อยเราถ้าถ้าพูดในเชิงส่วนตัวอย่างน้อยเราก็ไปบอกกับคนรุ่นหลังได้ว่า
สถานีต่อไปพญาไท
เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่นิ่งกับ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานี
กับ เรื่องความ อย่าเรียกว่าเออถ้าพูดอีกครั้งคือความระยำตำบอนที่พวกนั้นทำกับบ้านเมืองเรา
Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link.
แล้วเราก็ เราออกมาทำด้วยความหวังที่มันจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นแม้ว่าพวกนั้นเขาจะทำให้ประเทศมันไม่ไม่มีความหวัง แต่หน้าที่ของเราเราต้องทำเราต้องมีความหวัง ที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศเพราะยังไงประเทศนี้เราคงหนีไปไหนไม่พ้น นะอย่างผมเองไปไปอยู่ต่างประเทศมาเนี่ย สุดท้ายยังไงมันก็คือบ้านเราก็อยากจะให้บ้านเรามันอยู่อยู่ดีแต่ว่าในเวลานี้เราก็ต้องต่อสู้กับ กับคนที่ ทำให้บ้านเมืองเราเดินหน้าลงคลอง ดึงให้กลับมา เราก็ต้องทำกันต่อไปฮะ
พญาไท
ท้อเมื่อไหร่เขาก็เขาก็พาเราลงเหวเมื่อนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นิว
<laughs>
นิวคะและในฐานะที่นิวเป็นรุ่นพี่นักกิจกรรมนิวโดนทำร้ายร่างกายมามากมายเป็นห่วงกังวลกับน้องๆปัจจุบันไหมคะ
ก็ก็กังวลครับอ่า ก็ก็เป็นห่วงอยู่ว่าว่า ก็ก็เป็นห่วงว่า ว่าจะได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าเขา เขาเขามีเขาเขาใช้วิธีการแบบนั้นน้อยลงต้องยอมรับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำนะอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ว่า เราเราแน่นอนเรากับรัฐบาลเนี่ยเรากับฝ่ายฝ่ายเผด็จการฝ่ายของอำนาจเนี่ยเราเป็นศัตรูกันอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่แปลก นะแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากนะฮะเราต้องระวังแต่มันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าถ้าคนมันจ้องจะจ้องจะทำเรากับคนกับคนระวังเนี่ย มันก็คงจะยากดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด นะครับ
มีอะไรถามนิวไหม
กลับกลับมากับเรียนจบแล้วใช่ไหมคะตอนนี้กลับมากลับมาอยู่ไทยแล้ว
แล้วผมกำลังจะเรียนต่อป.โทปีหน้าฮะแต่นี้ก็อยู่ไทยสักพักหนึ่ง ครับครับ
ด้วยนะ
ครับ
แล้วเรื่องสุขภาพเรื่องตาของนิวเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องตารักษาไม่ได้ครับมันมันมันได้แค่นี้ละมันก็แค่ทำให้ ทำให้มันไม่เกิดการอักเสบมากไปมากกว่านี้เพราะว่าจอประสาทตามันเสียไปแล้ว นะก็พวกนี้ก็เหมือนคนใช้ตาข้างเดียวเป็นหลักคือมันจะเห็นเราจะเห็นไม่ชัดข้างนี้มันเห็นไม่ชัด ข้างข้างข้างซ้ายข้างขวา ครับ
คือมองภายนอกอาจจะสังเกตไม่รู้แต่ว่าเรื่องจริงแล้วนิวมีปัญหาในการมอง
ใช่ครับใช่
คือลักษณะการมองจะเป็นอย่างไรคะ
มันต้องใช้ตาข้างนี้มองเป็นหลักในการที่จะทำภาพให้เกิดสามมิติ เพราะข้างนี้ไม่สามารถจะรวมรวมภาพให้เกิดสามมิติได้เพราะว่าจอประสาทตาเป็นตัวหลัก อย่างเงี้ยฮะก็จะ
ค่ะ แล้วช่วงนี้กลับมาเมืองไทยทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้กำลังหางานครับ กำลังหางานแล้วก็กำลังก็ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะตามตาม ตามโอกาสตามที่มีเวลาว่าง
คิดว่าจะเป็นผู้จัดเองหรือเป็นแกนนำอีกไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะแล้วกันนะผมว่าเพราะตอนนี้มีแกนนำเยอะฮะแกนนำเยอะ ผมเองก็มาคอยคอยดูคอยสังเกตการคอยร่วมกัน
จ้ะ ขอบคุณค่ะนิวป่ะเดี๋ยวเราไปต่อขบวนกันอีกสองป้าย
ตามนะขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
ก็เมื่อกี้นำทัวร์แล้วก็คุยกันด้วยนิว-สิรวิชญ์นะคะซึ่งนิวก็ช่วงนี้เป็นการที่เตรียมตัวสำหรับที่จะ เอ่อเอ่อไปเดินเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโทช่วงนี้ก็กลับมาแล้วอย่างที่นิวว่าระหว่างกลับมาอยู่เมืองไทยก็อยากเห็นสิ่งดีๆกับประเทศตนเองเพราะยังไงนี่ก็คือที่บ้านของตนเองแล้วก็เมื่อกี้นิวจะเล่ารายละเอียดถึงในเรื่องของขนส่งมวลชนเลยค่ะซึ่งเป็นปัญหาหลักแล้วก็นิวจะมีข้อมูลที่ละเอียดมากทั้งในเรื่องของกฎหมายทั้งในเรื่องของเหตุผล ในเรื่องของ เอ่อรายละเอียดต่างๆของทั้งรถเมล์รถไฟ ทั้งในประเทศคือในกรุงเทพต่างจังหวัดเลยค่ะก็ใครท่านผู้ชมใครอยากสอบถามก็เดี๋ยวนิวจะยังอยู่กับเราอีกสองป้ายรถเมล์นะคะเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สองป้ายรถเมล์สองป้ายรถไฟฟ้า
สองสถานีอ่ะ
อ่าสองสถานีรถไฟฟ้าตอนนี้นิวมีอะไรทักทายหรือคุยสัพเพเหระกันไหม นะไปคุยเล่นให้นิวช่วยรบกวนเป็นไกด์กันไป
<laughs> ตอนนี้กลับมาที่พญาไทแล้วฮะพญาไทแล้ว
อ่า
นะฮะ พญาไทก็เป็นสถานีใหญ่นะฮะ ตรงนี้มันจะเพราะตรงนี้เป็นตัวเชื่อม แอร์พอร์ตลิงก์แต่ว่าปัญหามันคือบริหารกันด้วยคนละหน่วยงาน
อืม อ
นะฮะ
ืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอแอร์พอร์ตลิงก์เป็นของการรถไฟ การรถไฟตั้งบริษัท
อ๋อ
เอส อาร์ ที แอล มาแต่ตอนนี้เขาก็ ให้สัมปทาน ให้ให้ให้บริษัทลูกของ ซี พี ไปแล้วนะฮะ
อ๋อ ตอนนี้ไอ้รถไฟสายสีแดงซึ่งเป็นของรฟทเองก็ขาดทุนทุกวัน
อาขาดทุนอยู่แล้วครับ หนึ่งมันสูงค่าค่าเดินทางสูงและอย่างนึงมันอยู่ห่างไกลจากจุดเชื่อมต่อตามเป็นมันหลายจุดเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็มันมันเดินทางก็ไม่คุ้มอะฮะอย่างอย่างถ้าคนมาจากดอนเมืองเนี่ยนั่งรถเมล์คุ้มกว่าเยอะครับ
อืม
เดินทางจากรถนั่งรถเมล์มาเร็วกว่าด้วย เสียรถเมล์นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์ระยะแพงสุดยี่สิบห้าบาทแต่ถ้านั่งรถไฟฟ้าเนี่ยสีแดงมาสามสิบสามบวกรถ บวกรถรถรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินอีกสิบเก้าบาทเนี้ยมันมันไม่มีความคุ้มค่ากันนะกลายเป็นว่า
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศที่แปลกที่ทำให้การเดินทางรถไฟฟ้ามันมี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 มูลค่าสูงเกินไป นะฮะ
อืม
อย่างอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะ เอาแค่ตอนที่มีอยู่เนี่ยนะยังไม่รวมทุกสายใหม่นะสายใหม่จะมีปัญหายิ่งกว่านี้อีก นั่งแอร์พอร์ตลิงก์มาจากลาดกระบังสี่สิบบาทจะไปสยามต่อจากนี่ไปยี่สิบสามบาทไม่ทำอะไรหกสิบบาท และหกสิบบาทนี้ไม่ได้นั่งตลอดเวลานะเดินขยับเข้าเปลี่ยน จะต้องซื้อตั๋วสองรอบซึ่งนะ
อืม
ซึ่งถ้าตามจริงแล้วมันควรจะ โอเคมันมันต้องมีจุดเปลี่ยนแต่ว่า มันไม่ควรจะต้องมาซื้อตั๋วครั้งที่สอง ไอ้จุดเปลี่ยนแล้วก็แค่เดินไปสมมติผมผมลงจากพญาไทใช่ไหมผมจะต่อนี่ผมก็แค่เดินไปผมไม่ต้องไปติ๊กบัตรออกก็ไปติดบัตรไปติ๊กบัตรเข้าใหม่อีก
อืม ถ้ามีบางคนบอกว่าถ้าค่ารถไฟถูกก็ยิ่งขาดทุนสิเออ
อ่ะมันต้องขาดทุนครับรัฐบาลต้อง subsidize ครับถ้าทำเพราะตอนอันนี้ผมพูดตรงๆตอนที่คุณทำก็งบประมาณภาษีประชาชน
อืม
พูดตรงๆก็ทำให้ประชาชนเสียค่าโอกาสผ่านเวลาไปเยอะมากเพราะทุกที่ที่มีการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย รถติด แล้วทำไมพอถึงเวลาจริงคุณจะมาเก็บค่าโดยสารสูงทั้งที่คุณเอาโอกาสเอาอะไรของคนไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยฮะ
เออแต่จริงนะเพราะระยะเวลาในการสร้างรถไฟฟ้าสมมติสามปีอ่ะคุณทำรถติดชิบหายวายวอดเลย แล้วพอรถไฟสร้างเสร็จแล้วกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ช่วยลด
ไม่ลดราคาให้ด้วยแถมบางคนไม่มีโอกาสจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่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 
คือผมไม่ลงรถไฟฟ้าบ่อยอะ
เออเออนิวเก็บรายละเอียดตรงนี้ดี ขออนุญาตก้มกล้อง <laughs> คุยได้แต่ก้มกล้องค่ะ แล้วแอบกระเป๋าถ่ายกระเป๋าพี่หนูหลิ่งข้างในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
รอบนี้เขาเขาเพิ่มเจ้าหน้าที่ประกบทุกประตู <laughs> ก็ดีนะใน ในตอนขามาไม่มีครับเจ้าหน้าที่ประจำสถานีเขาก็ handle ไม่ไหวอะ
อืม เราไม่เคยเจอคนที่ลงแล้วไม่ไปต่อ
อันนี้ผมผมมาขึ้นรถไฟเพราะผมไม่ค่อยขึ้นรถไฟตรงนี้เท่าไหร่เลยผมนั่งรถเมล์ผมก็รู้ว่า ไอ้ไอ้ไอ้ที่กั้นสถานีเนี่ย
อืม
เอาเข้าจริงแล้วมันยังมีขนาด ยังมีส่วนเท่ากับว่าส่วนใหญ่ของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสัมปทานเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีที่กั้น
อืม
ตั้งแต่จตุจักรไปถึง แต่ถ้าเป็นสายสุขุมวิทเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแล้วฮะจะมีแค่เอกมัยทองหล่ออะไรจะไม่มี
มันน่าจะมีส่วนจากตอนนั้นที่มีอุบัติเหตุคนถูกชน
ใช่ครับแต่สุดท้ายก็กลายว่าทำเฉพาะสถานีใหญ่แต่ถ้าออกส่วนต่อขยายซึ่งมันมีอีกส่วนหนึ่งที่ก่อสร้างจะมีครบหมดแล้ว
อืม
ตั้งแต่ลาดพร้าวไปคูคตตั้งแต่อ่อนนุชตั้งแต่บางจากไปถึงปากน้ำเนี่ยจะมีหมดแล้ว
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาจากไอ้ช่วงที่มันเป็นสัมปทานเดิมของเขา
ไอ้ที่มันเป็น พวกต่อขยายช่วงที่เป็นสถานีใหม่
ทุกอย่างมันจะขึ้น มันก็ก็ก็ ก็ ไปแต่ คนเรามันแย่ตรงที่ว่า ทุกที่อยู่เยอะนะ ของ เนี่ยมันอยู่มาตรงนี้มันก็มีรถไฟฟ้าไปตรง แสดงว่า เกาะไปแต่มันก็เกาะแค่ตรงถนนหลักเนี่ยฮะ ไอ้ตรงเข้าไปตามซอกซอย ก็ออกจาก ใช่ครับ เรื่องผิดแล้วก็ต้องมีไอ้ระบบที่ว่าแล้วก็ต้องถ้าอย่างน้อยต้องลงทุนทำรถเกาะ ซึ่งเอาลงทุนได้ ก็มีแค่
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังติดตามมาในส่วนของกิจกรรมวันอาทิตย์สีดำซึ่งจัดโดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะทุกวันอาทิตย์แล้วก็กิจกรรมวันนี้ชื่อว่ารถไฟฟ้าสายสีดำค่ะก็คือเป็นการชวนกันมาขึ้นรถไฟฟ้า ที่สยาม เพื่อจุดประสงค์เดินทาง รถไฟฟ้าแล้วก็จะไปปลายทางที่ห้าแยกลาดพร้าวแต่ก็มีการเปลี่ยนกิจกรรมโดยลงกันที่สถานีหมอชิดแล้วตอนนี้ก็เป็นการเดินทางกลับค่ะแต่สืบเนื่องจากว่าที่เราเปิดไลฟ์อันนี้และยังไม่มีการเขียนข้อความเพราะว่า เพราะว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางจากห้าแยกลาดพร้าวเป็นหมอชิดก็เลยรีบเปิดไลฟ์เพื่อมาร่วม เดินทางกลับพร้อมกันกับทุกคนแล้วในภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นนิว-สิรวิชญ์นะคะกำลังคุยให้ข้อมูลเรื่องรถไฟฟ้ากับคุณสมบัติบุญงามอนงค์ค่ะ ขณะนี้ในส่วนของมวลชนสื่อมวลชนในช่วงขากลับก็จะมีจำนวนน้อยลงเพราะบางคนตัดสินใจย้อนกลับไป ยังสถานีสยามเพื่อไปรอแล้วก็ในกิจกรรมนี้ก็จะใช้จ่ายทั้งหมดคนละสิบห้าบาทในการที่ตีตั๋วสถานีรถไฟแต่ว่าคือขึ้นไปได้ได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ออกนอกสถานีขึ้นแล้วก็รอขบวนใหม่ขึ้นแล้วก็รอขบวนใหม่ขาไปและขากลับเนี่ยเขาจะ ลงทุกสถานีค่ะเพื่อต่อรอขบวนใหม่ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็
มันจะแบ่งเป็น
คุณสมบัติ
สี่สิบ
คุยรายละเอียดกับ
ฝั่งการทางกับได้หกสิบ
นิว-สิรวิชญ์เพราะก่อนหน้านี้
เข้าใจประเด็นผมไหม
เราได้คุณนิวมาให้ข้อมูลถึงในเรื่องของขนส่งมวลชน
เราเราเรามองไม่เห็นว่าในการไอ้รถไฟฟ้ามัน
รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะแล้วก็
นั่นแหละ
ก็กำลังคุยกันต่อเนื่องคือนิวเขาจะมีข้อมูลในเรื่องนี้ซึ่งมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็
แต่ผมเห็นด้วยเรื่อง feeder นะเพราะว่าถ้ามันมี feeder
เอ่อคุณสมบัติก็เลยเข้ามาสอบถามพูดคุยด้วย
คนมันไม่ต้องวิ่งออกจากจากนั่นอ่ะแล้วมันใช้รถประเภทคล้ายๆรถอะไรวะรถ
เดี๋ยวเราไปแอบฟังเอ้ยไม่ใช่เราไปร่วมฟังกันต่อนะ
รถที่มันไม่ต้องประตูปิด รถที่วิ่งช้าๆกันนะแล้วก็ขึ้นขึ้นได้เลย ไม่ใช่สองแถวนะ
รถรางรถราง
เหมือนเวลารถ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 ได้รถ
รถรางรถรางรถไฟฟ้าราง
รถพวกไอ้รีสอร์ทเห็นไหมคล้ายๆรถกอล์ฟมันขึ้นทางไหนแต่ว่าไม่ใช่เล็กไม่ใช่รถผมรถกอล์ฟแต่รถกอล์ฟมันเล็กไปแต่ต้องอาจจะยาวหน่อย
อ๋อ เออ
เวลาไปสวนสัตว์คุณเห็นไหม
ใช่อ๋อ
เอออะไรเงี้ย คุณขึ้นทีแบบรถคันหนึ่งแม่งขึ้นได้ประมาณสิบ
ครับ
เกือบเกือบร้อยอะเหมือนกัน
คนยี่สิบคนเงี้ย แล้วก็วนขับรถแม่งวนอยู่นั่นนะ
ใช่เราให้มี feeder ผมว่าไอราคา feeder ต้องรวมอยู่ในค่าตั๋วโดยสารด้วยปัญหาของไทยมันแยกแต่ผมอยู่ที่ดูไบอ่ะมันรวมกัน
ถูก เหรอ
ถ้าถ้ามุด
แล้ว feeder หน้าตาเป็นไง
เป็นรถเมล์ฮะ
กิ้งเยาวราชน่าทำ
เขาเป็นรถเมล์เลย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ก็เป็นรถเมล์ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเป็นที่ซอยเล็กก็
แบบแบบพี่นุ่นอีกว่าเยาวราชน่าทำ
ชุมชนเล็กก็
เยาวราชใช่ไหม
อย่างอย่างอย่างถ้าผมขึ้นรถไฟฟ้าแล้วผมไปต่อเนี่ยแล้วผมไปขึ้นรถเมล์ที่เป็นเขาจะเขาจะบอกเป็นสาย F แล้วมันก็จะวนอยู่ในแถบแถบนั้นนะฮะ ไม่ต้องเสียค่าไม่ต้องเสียค่ารถเพิ่ม
เยาวเยาวราชสนามหลวงน่าทำมาก
เนี่ยผมว่ากทมนี่ต้องหาแหล่งรายได้อื่นมาโปะแล้วทำระบบพวกนี้ลงทุน
ใช่ พี่ขออนุญาตไปเอาที่ออฟฟิศยังมีอยู่ไหม
ผมไม่มีแล้วผมให้
หมดแล้วเหรอ